ลาการก็นานเนิ่นจากประมาณ นี้ก็นี่ชั่วโมงกว่านี้เข้ามามันนสันนริยา ที่ว่า กันไว้เกือบบ่ายสามไร นอจะลาลง นี่ถึงนะกำหนดโอ้ยก็เกณิกาสองอาตมาจะลากันวันนี้จะจากโยมไปมันคงอีกหลายราตรีนับตั้งแต่วันนี้นั่งเห็น จะนานคุณโยมจ้าอย่าว่าฉันจากเพราะความจน ยากนี่พระต้องจากโยมไป จะมาเทวทัตในบ้านเวลาเอาไว้ จดจำไป ขอใจก็จีวรนะทำไมม้อยม้อยคงจะได้กลับมา ถ้าลืมจะคิดถ้าผิดจะทำชื่อเสียงเรียงนามบ้านเวลา เอาไว้ สิ้นชีวีแล้วก็จะไม่ขอ ลืมเลยจนร่างกายเคยอยู่บนเชิงนึกเธอก่อนหอยปากลาง เอาโยมจ้า ที่นั่ง ในพระขอสั่งเอาไว้เป็นอา โนสอนจบและเทนทั้งแน่นอนนะขอ ตัดตอนโรอภระ ตัดลง เอาเวลานี้จังเกือบบ่ายสามตรงนะฉันขอลาลง เอาคุณอะไรโยมจ้า ลาลงแล้วแล้วคงจะได้กลับมา เอาคุณโยมจ้า ขอ ลาลง ลา เอ่ยลา ไว้พบกัน วันหน้าใหม่วันนี้ขอ ไกลจำจากลา ลาเอ้ยลาลาเอ้ยลา เอินตอนเป็นลำไม้พายและพอเราลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา ลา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 แล้วโยมเป่า โยมเมาโยมมดละโยมสาโยมโสดละโยมมดนะโยมมันนะโยมเมียโยมไม้โยมบัดนะโยมมันนะโยมสาโยมสาโยมสาโยมโสดนะโยมนิดเนโยมนา พระต้องขอลา กันเสีย ให้หมดลาแล้วนะคุณโยมที่เป็นสมัยแต่ว่าโยมที่มาฟังเทศไม่ติดเพียน ในพระก็ยังไม่ขอจะลา แน่ขอ โอ้ย พร ตอนนั่งเทศโพ ทุกท่านนะที่นั่งและล้อมวงก็ให้ทานบรรลุ อายุยืนยงตามความนึกประสงค์นั้นที่เจตนา ขอเจ้าภาพนั้นบังเกิดนะประเสริฐหันสาขอให้รวยทรัพย์บนนะที่บัญชังนะทุกโรคามมาให้พองพันนะให้ไม่เงินทางนะเงินนะ มา เป็นเศรษฐีก็ถูกเอาล้อเตลิงนะรวยหลายล้านคนใจหลายคนบุญนะดนนะบรรดารถยนต์หยวดยานนะสำราญอุรามีเรือนลายหลังนะสร้างเป็นตึกนะรวยมีเรื่องศพนึกสมนะคนใจนับถือเป็นเธอ หรือชาเรียกคุณนายคุณนามมาขอร่ำรวยมีนาทุ่งให้เขาทำมามีนาดำนะให้เขาเช่า ไม่ต้องเดือดร้อนนอนฉันเขา ให้เก็บค่าข้าวในปีละ9,000 เวียนนะทำไมโลกยิ่งนะขอเป็นคุณนายไม่โลกชายมาเป็นสามี มีเงินใช้รวยกว่ามวยกระเพียนและมีเงินและล้นเสียนและนับเกณฑ์ไก่กองงามแน่ อายดังพรนะพระลำพันและข้าวของพระครันมีบอกมีพอง มีปืนใกล้คนและมีคนสำรองกลางคืนกลางวันและให้พัดกันเลยอยู่ยา มอิ ที่ตังโอละโอปัตนาที่ตังนะให้สมดังนะรูปอวยพรคลีออกจากอกประดับโลกคลายร้อนหยุดพิมพ์และพร ลดคำพีในอาวสานการสิ้นสุดย่อหน้าสมมติจะจบเอาแหล่ก็แต่เพียงนี้นั่นแหละลาต่อก็เห็นจะพอกันเสียที เลือกดูนาฬิกาจะหาว่าพระขี้โกง นี่เกือบบ่าย 3 โมงแล้วนะจ๊ะโยมจ้านี่ฉันต้องลา ไกล นะ จบ สาธุ